สวัสดีค่ะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้จะพามารีวิวกับรถคันนี้เลยค่ะ Everest ค่ะ ตัว Titanium Plus นะคะ ราคา 1,599,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นสีดำขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ คันนี้นะคะ แต่งเป็นชุดงาน Body Kit นะคะ F150 อเมริกาทั้งคันเลยค่ะ ใส่ล้อขนาด 20 นิ้วค่ะ แต่งล้อขนาดไหนเดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งเป็น F150 Body Kit ค่ะ ก็จะเปลี่ยนนะคะด้านหน้าทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มจากนี้เลยด้านบนนะคะ ก็ฝากระโปรงนะคะ ชิ้นนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะ ทั้งชิ้นเลยนะคะ มีสกู๊ปด้านบนนะคะ ก็เท่มากๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่ แก้มข้างนะคะ เปลี่ยนใหม่พร้อมกับคิ้วล้อนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ชายกันชนหน้านะคะชิ้นนี้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละจุดเลยนะคะ กระจังด้านหน้า FORD Ford นะคะ พร้อมไฟนะคะ สีส้มนะคะ แบบนี้เป็นตะแกรงทรงรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะของ F Sport ค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับชายกันชนด้านล่างนะคะ ทำเป็นสีดำด้านค่ะมาพร้อมกับไฟ 5 จุดนะคะ ทางด้านล่างก็ทำเป็นสีดำเช่นกันค่ะ เซ็นเซอร์เดิมของตัวรถนะคะ เราก็ติดกลับเข้าไป ลูกค้าสามารถจะใช้เซ็นเซอร์ด้านหน้าได้เหมือนเดิมนะคะ ชิ้นงานนะคะ แก้มข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็ทำขึ้นมาใหม่นะคะ เป็น ABS Fiber ค่ะ เป็นงานหล่อขึ้นรูปนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นงาน Body Kit ก็จะเป็นแบบครีบฉลามแบบนี้นะคะ มิติตัวรถก็จะกว้างจากเดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้ารถกันนะ นี่ค่ะ จะออกมาข้างละประมาณนะคะ 7 นิ้วได้เลย ส่วนล้อนะคะ ล้อแม็กนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กด้วย ล้อแม็กใส่ขนาดนะคะ 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่แม็กเป็น offset ลบนะคะ ตัวนี้ offset ลบ 44 เลยนะคะ หน้าแม็กก็จะผุบเข้าไปแบบนี้นะคะ แม็กลึกๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีดำนะคะ ลาย Ford Off Road ค่ะ สีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ จับคู่กับยางแอมนะคะ ยางแอม AT ค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางใส่ 305 นะคะ 55 R20 ค่ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูดอกยางกันนะคะ ยางแอม นี่ค่ะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ลายดอกยางแอม เวลาใส่ตัวล้อนะคะ ก็ จะรับกับคิ้วพอดีเลยนะคะ ถ้าใส่ตัว offset ล้อประมาณนี้ค่ะ กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เป็นรุ่น Titanium Plus ค่ะ มือจับนะคะ เป็นงานโครเมียม กระจกข้างก็เป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ มีตัว Push Start Smart Entry นะคะ เวลาเราสอดมือนะคะ รถก็จะปลดล็อกให้นะคะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ กุญแจอยู่กับตัว รถก็จะล็อกให้นะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นชิ้นงานนะคะ Body Kit ก็จะมีตัวครอบตรงประตูนะคะ อันนี้นะคะ ด้านหลังจะมี 4 ชิ้น ตรงข้างประตูตรงนี้ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้อีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็คิ้วล้อนะคะ มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาทั้งหมด 4 ชิ้นเลย ไฟท้ายนะคะ คันนี้เปลี่ยนเป็นไฟ GLC LED นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟวิ่งค่ะ พร้อมกับตัวคาด Everest นะคะ มีไฟด้วยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ ตัวชิ้นนะคะ แก้มด้านหลังนะ นี่ก็จะเป็นครอบ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันก็จะเว้าแบบนี้นะคะ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะคะ ฝาถังก็จะไม่สามารถเปิดได้นะคะ แบบนี้เลย ค่ะ ชิ้นตัวด้านข้างนะคะ ตรงประตูนะคะ และด้านหลังนะคะ ตัวชายด้านล่างก็จะเพิ่มตัวไฟทับทิมเป็น LED ด้วยนะคะ เป็นตัวงานครอบเข้าไปค่ะ สีเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ รถตัว Titanium Plus นะคะ เขาก็จะมีกล้องถอยหลังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สามารถจะใช้กุญแจนะคะ เปิดฝาท้ายได้นะคะ กด 2 ครั้ง นี่ค่ะ รถก็จะเปิดฝาท้ายให้ลูกค้าแบบนี้เลย หรือว่าจะใช้ฟังก์ชันนะคะ ใช้เท้าเตะเปิดนะคะ แล้วเราก็ถอยออกมาก็จะเปิดได้เหมือนกันค่ะ เบาะนะคะจะมีทั้งหมดนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้แถวที่ 3 เราพับอยู่นะคะ มีตัวกดไฟฟ้าปุ่มกดตรงนี้ค่ะ เอาเบาะขึ้นนะคะ ด้านขวา นี่ค่ะ เบาะก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวส้มจะเอา เบาะด้านขวาอีกข้างหนึ่งนะคะ ขึ้น ถ้ามันขึ้นไม่ได้แบบนี้ก็แสดงว่ามันจะติดเบาะแถวที่2อย่างนี้นะคะ พับก็สามารถจะพับลงไปได้นะคะ smooth มากๆนี่ค่ะ ถ้าไม่ติดวัตถุหรืออะไรก็จะสามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็สามารถจะเก็บของนะคะสัมภาระได้ตัวด้ามแม่แรงนะคะ แม่แรงก็จะอยู่ด้านท้ายนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเปิดเอายางอะไหล่ออกมานะคะตัวนี้ก็จะเก็บอุปกรณ์ได้เพิ่มเติม มีตัวห่วงนะคะที่เราสามารถจะยึดสิ่งของได้นะคะด้านหลังตรงนี้1 2นะคะแล้วก็ตำแหน่งนู้นซ้ายขวาอีกนะคะ2ตำแหน่ง เนี่ยค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะแถวที่3ด้านหลังก็จะมีตัวชาร์จไฟนะคะ12 โวลต์ด้วยนะคะ หลังคาจะเป็น2ชั้นนะคะเป็น panoramic moonroof ค่ะ กุญแจอยู่กับตัวนะคะส้มใช้เท้า เตะนะคะแล้วก็ถอยออกมาค่ะฝาท้ายก็จะปิดให้เราแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะจะมีตัวดูดตอนท้ายด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ กุญแจอยู่กับตัวส้มนะคะสอดมือปุ๊บรถจะปลดล็อกค่ะสามารถจะเปิดประตูใช้งานได้เลยนะคะเบาะคนขับนะคะเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในก็จะหรูหราแบบนี้นะคะได้ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ8นิ้วพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะคะมี cruise control แล้วก็จำกัดความเร็วนะคะมาให้ครบเลยนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,599,000 บาทค่ะ นี่ค่ะมีช่อง USB ให้ด้วยนะคะด้านบน เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ10 speed ค่ะเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะที่เบอร์ 0922599346 นะคะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะยินดีให้บริการค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะโทรเข้ามาปรึกษากันได้ที่ 0922599346 นะคะวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มจี๊ดด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ